อ่ะเดี๋ยวจะลองทำดูเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดมันดูท่าจะไม่ไหวจริงๆผมก็จะจะไม่ทำต่อนะครับ ดูสภาพนะครับ ผมจะเอาทินเนอร์เช็ดแผ่นปริ้นดูนะครับ พอเช็ดแล้วก็เริ่มใสนะ เริ่มมองเห็นปลาย อะไรนะ เรียกแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ <laughs> อ่ามันลักษณะตะกั่วมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันช็อตหรือเปล่านะ จากที่ส่องดูเนี่ยนะครับ มันเหมือนว่า มีการซ่อมมานะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่เหลือแน่เลยนะ รีเลย์ตัวนี้เป็นตัวตัดต่อไฟฟ้า เอ ซี ไปเข้าที่ฮีเตอร์นะครับ ตัวควบคุมก็อยู่ด้านหน้านี้นะ เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วิธีเช็คทำยังไงใช่ไหมก็เริ่มต้นก็จากการดูไฟ เอ ซี น่าจะสีขาวสีฟ้า เออขาวกับน้ำเงินตรงนี้นะครับ แต่ประเด็นคือสวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่หม้อด้านนี้นะ ผมจะใช้หลักง่ายๆดูก่อนแล้วกัน ใช้มิเตอร์ วัดความต้านทานนะครับ วัดปลายสาย แล้วก็ เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะ ที่หม้อ หม้อต้มเนี่ยมันจะมีสวิตช์ on off เปิดปุ๊บ ถ้าเปิดตัวนั้น เส้นไฟฟ้ามันจะต้องวิ่งเข้ามายังจุดสีขาวสีน้ำเงินที่บอร์ดนี้นะ วันนี้ดังปีนนี้แสดงว่าต่อมาถึงนะครับ อีกเส้นหนึ่งต้องต่อมาสีแดง โอเคนะครับ สวิตช์ดี ก็ได้ว่าถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บไฟ เอ ซี จะต้องเข้ามานี่นะครับ ถึงนี่แหละ พอมาถึงนี่ปุ๊บ เอ ซี ก็จะต้องเอามา เปลี่ยนเป็นไฟ ดี ซี นะครับ สีขาวเข้ามาตรงจุดนี้ แล้วก็มาผ่านไดโอด น่าจะอนุกรมกันนะครับ ไดโอดสองตัวนี้ ตะกั่วก้อนเบ้อเร่อสองก้อนนี้อยู่ใกล้กัน วัดแล้วขึ้นศูนย์เลยนะ แล้วตรงจุดนี้มันจะต้องยังไงอ่ะ มันเหมือนกับช็อตกันนะครับ แต่ตะกั่วมันก้อนใหญ่เดี๋ยวผมลอง ถ้าอย่างนี้คืออาจจะเป็นไดโอดช็อตนะครับ หรือไม่ก็ตะกั่วตัวนี้ช็อตนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไดโอดอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันดังหมดเลยอ่ะ ดังหมดเลย ถ้าเราวัดสายสีขาวกับสีน้ำเงินไม่มีการช็อตนะครับ ไม่มีการช็อต แยกแยกชิ้นแยกสายอยู่ นะ ส่วนอ่า อ่าอันนี้คือตัวต้านทานหรือ R นะครับ หรือ resistor นะ แดงดำดำเงิน เอ้ย แดงดำดำทอง R เดี๋ยว จะซ่อมพวกนี้ได้ต้องอ่านพวกนี้เก่งนะครับ อ่านก็คือ ยี่สิบ โอห์ม ยี่สิบ โอห์ม แล้วก็วัดดู ได้ สิบเก้า นะ คือ ตัว R เนี่ยไม่ขาดนะครับ สิบเก้าจุดเจ็ด ยี่สิบ โอห์ม ได้ สิบเก้าจุดเจ็ด นะ แต่ไดโอดตัวเนี้ย น่าจะช็อต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้อง ต้องถอดหรือดึงออกมาวัดดูนะครับ ไดโอด เพราะว่าไฟ ไฟ เอ ซี อ่ะ เส้นหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งมันเข้าตรงนี้ เส้นตรงนี้มันจะผ่านไดโอดนะ ผ่านไดโอดปุ๊บ ผ่านไดโอดอีกทีหนึ่งผ่าน R ผ่าน R ก็จะวิ่งเข้ามานะครับ มาผ่าน C อะไรตรงนี้นะครับ ลดค่าโวลต์ลงมาก็มาผ่านไดโอด ทำไมมันตีดหมดเลยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่ไดโอดมันจะช็อตทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มแล้วกันนะครับ เริ่มแรกก็คือเริ่มจาก ตรงจุด เอ ซี เข้าตรงนี้ ประการแรกคือจะต้องดูวงจรนะครับ ตรวจสอบวงจรให้เห็นนะครับ แล้วก็ดูว่าวงจรมันมีอะไรยังไงนะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำไม่ได้นะ ลายเขาซ่อมมาแล้วนะครับ อ่า มันจะยาวนะ เดี๋ยวผมเช็ควงจรตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าได้เรื่องไงมาสรุปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง อ่า จุดนี้นะครับ ที่เขาใส่ตะกั่วเยอะๆเป็นก้อนเนี่ย พอผมดูตะกั่วออกปุ๊บเนี่ย เส้นวงจรมันจะแยกกัน คือสองจุดนี้มันจะแยกกันเลยนะ เดิมทีตะกั่วมันชนกัน ก็คือบัดกรีมาช็อตนะครับ เรื่องงานบัดกรีเนี่ย ถ้าฝีมือไม่นั่นจริงๆนะครับ คือการบัดกรีนี่ต้องมาก่อนนะครับ การบัดกรีต้องมาก่อนนะ ผมคิดว่าการต่อตรงนี้คงทำให้ไดโอดช็อตไปแล้วนะครับ จริงๆตรงเนี้ยจุดนี้กับจุดนี้มันจะเป็นเส้นทองแดงที่ถึงกันนะ เนี่ยมันจะขาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเกิดการช็อต นะ ถ้าดูตรงนี้คือ เขาเรียกอะไรนะ ลาย นะตะกั่วเชื่อมมานี่ นะครับ แล้วก็โยงมานี่นะ ถึงนี้นะตะกั่วทองแดงทองแดงมันจะเชื่อมมาถึงนี้ พอบัดกรีตรงนี้ชนกับตัวนี้ก็จะลัดวงจรระหว่างลายนิวตันตรงนี้ เส้นทองแดงตัวนี้ขาดเลยนะ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะทรานซิสเตอร์มีสามขานะ อันนี้หนึ่งขา ขาที่สองกับขาที่สามเนี่ย บัดกรีตะกั่วชนกันเลย แบบนี้ก็เละ เละเลยครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราต่อเราทำลายเนี่ยนะครับ ใช้แว่นขยายนะ หรือก่อนจะทำอะไรนะครับ ให้ใช้แว่นขยายส่องดูให้เห็นชัดๆก่อนนะ นะครับ จากนั้นก็ค่อย จะบัดกรีจะอะไรก็ว่าไปนะ จริงไหมเนี่ย แต่มันจะต้องต่อตรงนี้นะ มันต้องแยกกันนะครับ เดี๋ยวผมลงตะกั่ว นะ จุดมันอยู่ใกล้กันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ตะกั่วเนี่ย ถ้าคุณใส่เยอะมันจะไหลย้อน มันจะไหลไปชนกันอะนะ เหมือนเทปูนอะถ้าเทเยอะมันก็ไหลเยิ้มไปติดอีกด้านหนึ่ง นะ อ้าวปลายหัวแรงถ้าแห้งมันก็จะไม่ร้อนนะครับ อย่าให้มันแห้ง เนี่ย ขาตรงเนี้ย เห็นนะครับสามขาจะเห็นชัดแล้วว่ามันแยกกัน อันนี้ขาหนึ่งขาสองอยู่ตรงกลางขาสามนะครับ คือผมเรียกหนึ่ง สอง สามก็นับนับเรียงเลยนะครับไม่ได้ว่าเรียกขา base emitter collector นะ คือเรายังไม่รู้ว่าขา base ขาไหน emitter collector ขาไหนแต่ว่าการบัดกรีสองขาเนี่ย ชนกันเนี่ย ซึ่งมันผิดหลักของทรานซิสเตอร์มันเป็นการผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ต้องแยกตะกั่วกันตะกั่วต้องแยกกันไม่ต้องไม่ใช่ว่าบัดกรีติดกันเหมือนตอนตอนแรกอันนี้คือผมแก้ไขแล้วนะ อ่าส่วนตรงนี้คือ resistor ร้อยโอห์มตัวนี้นะครับ resistor ตัวนี้มันต่อจุดนี้ ข้ามไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะฮะ มันจุดมันเล็กนะ มันอยู่แนวบนล่างด้วยนะครับ นี่มานี่ป่ะเนี่ย อาจจะนี่มานี่นะครับ จุดนี้มานี่แล้วก็ต่ออนุกรมกับ capacitor ตัวสีฟ้าตัวนี้นะ สีฟ้าด้านใน นี่นะฮะมันเล็กพอเล็กมันมีพื้นที่จำกัดก็จะดูยาก เนี่ยพอเราพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันมีฉนวนมันอาจจะขาด อันนี้ตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับเนี่ยนะ C อนุกรมกับ R แล้วก็ขนานอยู่หรือประมาณนี้นะครับ มีวิธีหนึ่งถ้าเกิดเราอยากรู้คือเราถอดถอด ถอด R ออกมาเราก็จะรู้ว่าขามันต่ออยู่ยังไง นะ หรือวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องถอดนะครับ อ่า resistor เนี่ย มันหนึ่งร้อยโอห์ม อ้าว ตัวนี้นะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะหนึ่งร้อยโอห์ม อ่า ขา ขา R ตัวหนึ่งอยู่ตรงขาขา R ด้านหนึ่งอยู่ด้านนี้อยู่ตรงนี้อีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ อนุกรมกับ capacitor นะ เราก็วัดสองขานี้ดู ถ้ามันร้อยโอห์มนะครับมันก็จะขึ้นมาได้ตามค่านะ นี่คือเราวัดได้มาที่ นี่เลยนะครับ กล้องมันซูมนะ ซูมเอาลงหน่อย วัด ตรงขา R เลยนะครับ ถ้า R หรือ resistor ต่ออนุกรมกับ capacitor เนี่ยเราวัดเราจะได้ค่าความต้านทานออกมาเลย หนึ่งร้อยโอห์มได้เก้าสิบเก้านะก็โอเคนะก็ไม่ต้องถอดแหละเพราะมันไม่มันไม่ขาดนะครับส่วน C เนี่ยไม่ช็อตแน่นอนนะครับเราวัดดูปุ๊บอ่าโอเคนะอ่าตัวต้านทานเราเคลียร์แล้วนะครับอ่าทรานซิสเตอร์เนี่ยน่าจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาวัดดูอีกทีนึงแต่ก่อนอื่นผมจะถอดไดโอดสองตัวนี้นะครับเพราะว่ามันช็อตอยู่นะ คือมันอยู่ในปิ้นนั่นแหละทำให้เวลาเราวัดแล้วมันช็อตขึ้นศูนย์อย่างนี้นะครับ แต่คราวนี้ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ถ้าเราปลดออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะช็อตไหมแต่เตือนไว้ก่อนนะครับตัวไดโอดเนี่ยมันมีขา A ขา K นะครับใส่สลับกันไม่ได้นะหนึ่งท่านต้องส่องดูให้เห็นสองต้องวัดจุดหนึ่งก็คือตรงตรงนี้นะครับ เขาจะสกรีนสีดำไว้ นะ แถบนี้สีดำนะ แถบนี้สีดำแถบนี้เนี่ยครับ เราก็ดูว่าถ้าสีดำนี่คือขาอะไรนะ แถบสกรีนแผ่นปิ้นนี่สีดำเนี่ย เขาหันขาอะไรของไดโอดมาด้านนี้ แล้วก็จำไว้นะครับพอถอดมาปุ๊บเวลาเราใส่คืนจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับขาแคโทดนะครับตรงจุดดำนี่คือแคโทดนะเพราะฉะนั้นผมจะถอดไดโอดตัวนี้ออกมา เราต้องลอยออกมาวัดนะครับเพื่อจะได้ข้อสรุปที่แน่ชัดว่ามันช็อต มันช็อตหรือเปล่านะ อาร์ สามพัน อาร์ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมื่อเราถอดไดโอดออก เราก็วัดไดโอดอีกตัวหนึ่งดูว่าช็อตไหม ช็อตเหมือนกันนะครับ ถ้าช็อตแล้วก็ทำไง ช็อตก็ถอดออกมา ใช้หัวแรงละลายตะกั่ว ออกทีละด้านนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้นะขีดดำอยู่ด้านนี้ขาแคโทดต่ออยู่ด้านนี้อันนี้ก็แอโนดนะครับ เพราะนั้น เราดูให้แน่ชัดให้มั่นใจนะเวลาเวลาที่เราจะต่อหรืออะไรเราจะได้ไม่ค่อยเขวนะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ไม่กี่บาทนะครับ ซื้อไว้นะ มันเป็นแพ็ค มันเป็นซองอ่ะ อ่า เป็นชุดอ่ะ <laughs> ชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ซื้อไว้เวลาเราถอดอย่างเงี้ย ถอดถอดอุปกรณ์พวกเนี้ย มันจะต้องได้ใช้ อ่า ถ้ามันแห้งตะกั่วมันจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าปลายมันแห้ง แมลงปลายแห้งตะกั่วจะไม่ร้อน ปลายแห้งหรือปลายสกปรก ดูนะครับ พอเอาตะกั่วใส่ปลายปุ๊บเนี่ย แป๊บเดียวเองนะ เนี่ยออกแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้ปลายตะกั่วมันแห้ง ตัวนี้คือตัวแรกที่เราถอดนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาเรามาดูว่า ช็อตเรียบร้อยนะครับ คือ ที่มันช็อตเนี่ย เพราะว่าการบัดกรีตะกั่วนะครับ คือเสียเพราะคนทำ ไม่ใช่เสียเพราะวงจรเสีย คนทำหรือช่างทำเนี่ยนะครับ สามารถเสียในสิ่งในส่วนที่ไม่ควรเสีย นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ไดโอดช็อตสองตัว อ่า ทรานซิสเตอร์ยังไม่ถอดนะครับ ทรานซิสเตอร์เรายังไม่ถอดนะ แต่ว่าผมจะนะ เช็ค ไดโอดสองตัวนี้ ซึ่งตัวแรกเราวัดเนี่ยมันช็อตนะครับ อันนี้ก็ยังช็อตอยู่เนาะ อุปกรณ์ที่จะช็อตก็คืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะครับ ใครไม่รู้จักอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำก็ ลองไป search search หรือว่าหาดูนะครับ พวกทรานซิสเตอร์ ไดโอด เฟต ไอ ซี ต่างๆเหล่านี้เป็นเซมิคอนดักเตอร์หรืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่นะ ลองไปดูใน YouTube ในช่องในช่องนะครับ พิมพ์ ค้นหาแล้วก็เข้าไปใน playlist นะครับเซมิคอนดักเตอร์หรือสารกึ่งตัวนำไดโอดสองตัวนี้ก็ผมยกขาแล้วนะครับ ก็คือใช้นี่แหละ แล้วก็เอาหัวแรงละลายตะกั่วนะ สอดเข้าไปข้างล่างนะ เหล็กลอยขายกขาไดโอดข้างหนึ่งขึ้นมา คือจะถอดเลยก็ได้แหละ แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องถอดออกมา คือยกขาข้างหนึ่งออกนะครับ เพื่อให้มันอิสระออกจากวงจรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เราก็วัดวัดค่าดูนะ ปรากฏว่ามันช็อตนะครับ ขึ้นศูนย์โอห์มเลย โอ้ไดโอดมันพังหมดเลยนะ ไดโอดช็อตหมดนะครับ ผมถอดออกมาสองตัวก็เสียหมด อันนี้ก็เสีย อันนี้ก็เสีย เดี๋ยวดูทรานซิสเตอร์นะครับ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ